เปิดรายได้ขอทานกทมตกวันละ หกถึงเจ็ด พันบาท ช่วงโควิดเหลือไม่ถึงร้อย โดยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ นายอนุกูล ปีดแก้ว อธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้เปิดเผยถึงการแก้ปัญหาคนขอทาน ว่าการขอทานผิดกฎหมายตามพรบควบคุมการขอทาน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก่อให้เกิดปัญหาสังคมตามมา เช่นการค้ามนุษย์ การใช้แรงงานเด็ก การทารุณกรรม หรืออาชญากรรมอื่นๆ สำหรับชาวต่างชาติที่ลักลอบเข้ามาในประเทศไทย เพื่อมาขอทาน ส่วนใหญ่จะมาจากประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งมีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ ต้องการมาหางานทำหรือมาตั้งต้นชีวิตใหม่ อีกทั้งไม่มีความรู้ด้านกฎหมายของประเทศไทย ประกอบกับคนไทยนั้นเป็นคนใจบุญชอบให้ทาน จึงส่งผลให้มีผู้ทำการขอทานต่างชาติเพิ่มสูงขึ้น โดยจากสถิติการจับกุมผู้ทำการขอทาน พบว่าเงินที่ได้จากการขอทานขึ้นอยู่กับสถานที่ หากเป็นย่านเศรษฐกิจสำคัญของกรุงเทพมหานคร จะมีรายได้เฉลี่ยประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทต่อวัน บางรายมีรายได้ประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาทต่อวัน แต่ในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา ทำให้ผู้ทำการขอทานมีรายได้ลดลงอย่างมาก โดยเฉลี่ยประมาณ ห้าสิบ บาทต่อวันนั่นเอง